สวัสดีครับ FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอ 2 ประเด็นนะครับจาก 2 เกมในคู่ Super Sunday นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถพลิกสถานการณ์จากที่เป็นรองเราเอาชนะทางเซาแธมป์ตันได้3-2ครับแล้วอีกหนึ่งคู่ครับอีกหนึ่งประเด็นคือในคู่ของอาร์เซนอลที่แพ้คารังต่อวูฟนะฮะฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กระดิ่งยังไงรบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่า Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เริ่มกันฮะคู่แรกก่อนเลยครับนั่นก็คือคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแมนยูโดนนำไปก่อนด้วยนะฮะแต่สามารถพลิกสถานการณ์จากที่เป็นรองบุกเอาชนะได้ถึง3-2ครับประตูชัยมาจากเอดิสันกาวานี่นะครับหัวหอกสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมครับแล้วมันน่าจะเป็นเกมที่แฟนผีค่อนข้างฟินนะฮะคือฟินในเรื่องของ3คะแนนฟินในเรื่องของชัยชนะพวกเขาชนะในเกมลีกในการเป็นผู้มาเยือนเนี่ย8เกมติดแล้วแล้วเป็นสโมสรแรกด้วยนะครับในพรีเมียร์ลีกที่ชนะเกมเยือน4เกมติดต่อกันทั้งที่ต้องตกเป็นฝ่ายเป็นรองก่อน นี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมของแมนยูไนเต็ดในชุดนี้นะครับ และก็แน่นอนครับ ความฟินที่สามารถฟินได้ตลอดทั้งสัปดาห์ก็คือเอดิสันกาวานีของดีจากอุรุกวัยแผงฤทธิ์เรียบร้อยแล้วมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาคือนักเตะระดับโลกครับ นั่นเป็นเกมที่มีสัญญาณบวกตั้งแต่ในช่วงแรกเลยที่พอ line up ออกมาไม่มีชื่อของอองโตนี่มาร์เซียล แล้วในเวลาต่อมานะครับโอเลกุนาโซชาก็ได้บอกว่าเหตุที่ไม่มีมาร์เซียลคือเขาป่วย พอป่วยปุ๊บแฟนผีส่วนใหญ่น่าจะดีใจเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาร์เซียลก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังทั้งที่ถูกมองว่าเป็นแกนหลักและได้เล่นอย่างสม่ำเสมอแต่ฤดูกาลนี้ในลีกนะครับ5เกมละที่ไร้สกอร์นับซีซั่นก่อนก็เป็น7เกมมันไม่ใช่สำหรับ กองหน้าคนสำคัญของทีมเลย กองหน้าตัวเป้าของแมนยูหรือจะเป็นทีมไหนต้องทำประตูให้ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกมเมื่อคืนนะครับโซชาวางระบบเป็นแบบกองกลาง diamond ครับแล้วก็ให้แรชฟอร์ดแล้วก็กรีนวูดได้ลงทำหน้าที่คู่กันแต่หลังจากที่ ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่คือมีโอกาสจะทำไม่ได้กรีนวูดมีโอกาส แต่ยิงประตูไม่ได้แล้วทีมต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง2ลูก กลับมาเล่นครึ่งหลังครับจะต้องชื่นชมทางโอเลกุนาโซชาที่ ตัดสินใจเปลี่ยนเลยไม่รอช้าครับกล้าปล่อยเครื่องจักรถล่มประตูจากอุรุกวัยลงสนามทันทีแล้วกาวานี่ใช้เวลา ครึ่งหลังครับเป็นครึ่งหลังเต็มๆที่ เราสามารถที่จะรู้สึกได้ว่านี่แหละ คือสิ่งที่แมนยูขาดหายเป็นสิ่งที่แมนยูต้องการมาโดยตลอดคือ กองหน้าตัวเป้าขนาดแท้กองหน้าที่มีสัญชาตญาณในการทำประตูกองหน้าที่มีวิญญาณเพชฌฆาต ยิงประตูได้ทุกรูปแบบทุกจังหวะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ง่ายหรือว่ายาก กาวานี่ลงเล่นในครึ่งหลังครับมีส่วนร่วมในการได้ประตูกับแมนยูถึง3ยิงเอง2แอสซิสต์ให้บรูโน่แฟร์นันด์อีก1มาเริ่มจากการจ่ายให้บรูโน่แฟร์นันด์ได้ยิงตีไข่แตกแล้วตามด้วยโขก2ลูกครับ พาทีมควัก3คะแนนจากนักบุญได้แบบสะใจเป็น45นาทีของกาวานี่ที่ทำให้แฟนผีเนี่ยรู้สึกอิ่มเอมใจครับ เพราะว่าเขาลงมาแล้วมันสร้างความอันตรายให้กับทีมได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษ ทำให้แนวรับของนักบุญปั่นป่วนไปไม่น้อยมีความขยันมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการเล่นเล่นเกมรับก็ได้เล่นเกมรุกก็มันสิ่งที่เขาแตกต่างไปจากกองหน้าคนอื่นของยูไนเต็ดก็คือการเล่นอย่างชาญฉลาดการเคลื่อนที่การหาพื้นที่ว่างการทำให้แนวรุกของตัวเองเปิดทางมีโอกาสในการทำประตูมากขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเกิดความสมดุลครับการเล่นของกาวานี่เนี่ยคือ มีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษเลย ความขยันของเขาความตั้งใจของเขา เรารับรู้เลยนะครับว่านี่แหละคือสิ่งที่แมนยูขาดไปนานมาก ทางด้านราฟฮัสเซลฮิตเทิลครับเป็นกุนซือของนักบุญเนี่ย ก็เปิดอกครับบอกว่าโอ้โห45นาทีแรกกับ45นาทีหลังแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครึ่งแรกมีเมสันกินวูด ยังพอจับทางได้ต้านทานได้รับมือได้แต่พอเป็นกาวานี่ในครึ่งหลัง พยายามทุกอย่างแล้วเต็มที่ทุกอย่างแล้วเอาไม่อยู่ฮะ เพราะว่านักเตะคนนี้เป็นกองหน้าฉลาดมากเป็นกองหน้าที่มีไหวพริบดีเป็นกองหน้าที่สามารถสร้างความลำบากได้ทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล ไอตอนมีบอลเนี่ยจะยากลำบากและไอตอนไม่มีบอลก็ลำบากอีกทางนึงเพราะการที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นเป้านิ่งไม่ได้อยู่นิ่งเฉยไม่ได้เอาต่อยืนเท้าเซเอลเหมือนมาร์คเซียลหรือจะเป็นใครก็ตามที มันทำให้กองหลังเนี่ยมีปัญหาในการรับมือ ไม่รู้ว่ากาวานี่จะวิ่งไปทางไหนบ้างก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งตามไปทำให้แนวรับของนักบุญเนี่ยแตกกระบวนครับแล้วสิ่งที่ชัดมากๆนะฮะสำหรับกาวานี่เนี่ย ก็คือในเรื่องของความเป็นผู้นำสูงมาก ความเป็นผู้นำโดยที่ไม่ต้องพูดฮะแต่ใช้ผลงานในสนามเป็นตัวตั้งเลยเขาเป็นเลือดนักสู้ครับตามสไตล์นักเตะลาตินวิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะวิ่งพล่านไปทุกพื้นที่ขยันมุ่งมั่นช่วยเกมรับและเสียสละเพื่อทีมมองผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งก่อนเลยสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มเปี่ยมครับยิ่งเล่นแบบนี้มันยิ่งทำให้อองโตนี่มาร์เซียลถูกเปรียบเทียบครับเพราะว่าตอนที่มาร์เซียลได้ลงเล่นเนี่ยกองหน้าของยูไนเต็ดไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่กาวานี่ทำในสิ่งที่แตกต่างได้ เท่านั้นไม่พอนะครับเกมนี้ต้องชื่นชมการตัดสินใจของโอเล กุนนาร์ โซชาครับ ก็คือการเปิดโอกาสให้กับดอนนี่ฟานเดอเบกได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพอไม่มีแม็กโทมิเนและปอป็อกบาครับมันก็เลยเป็นโอกาสของดอนนี่ฟานเดอเบกได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าดอนนี่ฟานเดอเบกเล่นได้ดีมากเขายังรักษามาตรฐานตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆ ครั้งที่ได้ลงสนามให้กับยูไนเต็ดนะครับห้ำหั่นกับความดุดันเกรี้ยวกราดของนักเตะเจ้าถิ่นอย่างนักบุญเล่นได้ตามแท็กติกเปลี่ยนไปด้วยความมีวินัยขยันทุ่มเทควบคุมอารมณ์ได้ดีไม่ได้วอกแวกไปกับลูกตุกติกของนักเตะนักบุญแต่อย่างใดทำในสิ่งที่โค้ชสั่งทำในสิ่งที่ทีมต้องการ ดอนนี่ฟานเดอเบกทำได้ดีมากๆและอีกจุดหนึ่งครับโซชาต้องได้รับคำชื่นชมคือหลังจากที่สถานการณ์เป็นรองเนี่ยในครึ่งหลังครับโซชาได้มีการแก้เกมเปลี่ยนแท็กติก และถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งสำคัญมากเขา สั่งให้ดอนนี่ฟานเดอเบก ไปยืนตรงกลางครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไปยืนด้านข้าง เอาดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยยืนตรงกลางเลยอยู่ข้างหลังคู่กองหน้าโดยที่บรูโน่แฟร์นันด์สครับขยับออกไปทางด้านริมเส้นมากขึ้นด้านกว้างมากขึ้นซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้บรูโน่แฟร์นันด์ส ไม่ได้ถูกหายใจรดต้นคอครับเพราะว่าถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ย ตัวเขาเองเวลาที่รับบอลเขาจะโดนผู้เล่นของนักบุญโจมตีบ่อยแต่พอมันเป็นการเล่นทางด้านข้างเขาจะมีพื้นที่ว่างมากขึ้นในการที่จะรับบอลส่งบอลแล้วก็ทำเกมให้กับทีมและมันยังทำให้ บทบาทของดอนนี่ ฟานเดอเบกเนี่ย ชัดขึ้นและเล่นได้ตามที่ถนัดมากขึ้น ตอนนี้ก็ต้องชื่นชมครับการทำงานของโซชาทั้งการบริหารงานบริหารทีมและการแก้เกมเปลี่ยนแท็กติกต่างๆโซชาก็ต้องได้รับเครดิตด้วยสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ แน่นอนครับพอเล่นได้แบบนี้ถ้าเรามองให้ลึกลงไปสังเกตไหมนี่ขนาดไม่มีมาร์คซิยาลไม่มีแม็กโทมิเนไม่มีปอป็อกบา แต่11ตัวจริงของยูไนเต็ดยังเป็น11ตัวจริงที่ดีครับคือนักเตะยูไนเต็ดชุดนี้เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่ครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าโซชาจะหาจุดที่สมดุลได้ดีมากน้อยเพียงใด แล้วในเกมนัดนี้มันก็ชัดเจนว่าเขาสามารถหามันได้ ไม่จำเป็นที่ป็อกบาหรือบรูโน่แฟร์นันด์จะต้องเล่นร่วมกันไปโดยตลอดหรือ ตอนนี้เฟรเบกกับบรูโน่แฟร์นันด์จะต้องยืนในตำแหน่งนั้นๆไปโดยตลอดครับไม่จำเป็นแบบนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้า มันขึ้นอยู่กับอุปสรรคขวากหนามที่อยู่ตรงหน้าว่าเขาจะสามารถที่มีการแก้เกมแก้ไขอย่างไร ซึ่งแน่นอนครับ โซชาทำได้ดีในเกมนัดนี้แต่สิ่งที่โซชาจะต้องทำนะครับก็คืออย่าให้ลูปเดิมๆมันวกกลับมาครับไอ้ลูปที่ชนะ 2-3 นัดติด แต่คุณแพ้อีกแล้ว2นัดอย่างเงี้ยไม่เอา สิ่งที่ยูไนเต็ดขาดครับ ก็คือความสม่ำเสมอ คุณต้องมีความสม่ำเสมอให้ได้ครับ ถ้าคุณทำได้ คุณก็จะเป็นเหมือนลิเวอร์พูลหรือจะเป็นสเปอร์ที่ยืนหยัดอยู่บนหัวตาราง เพราะว่านาทีนี้ตอนนี้แมนยูเนี่ยมีแต้มห่างจากจ่าฝูงอย่างสเปอร์และแชมป์เก่าอย่าง ลิเวอร์พูลเนี่ยเพียงแค่ 5 คะแนนนะครับ แล้วยังแข่งน้อยกว่าอีก 1 นัดนะครับ สมมุติว่า ชนะในเกมตกค้างได้ ก็จะขยับช่องว่างจาก 5 เป็น 2 ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าซีซั่นทุกอย่างมันเปิดกว้าง ปีนี้เป็นซีซั่นที่ต้องลุ้นกันนัดต่อนัด สัปดาห์ต่อสัปดาห์ มันมีสัปดาห์ที่ต้องถกเถียงกันโดยตลอดครับเกมแบบนี้มันไม่น่าแพ้นะ ทีมใหญ่สะดุดได้ไงอย่างเช่นลิเวอร์พูลสะดุดกับไบรตันเพราะ VAR มีส่วนเกี่ยวข้อง เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ต้องติดตามต่อสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สนุกแน่นอน และยังไม่สามารถที่จะ กาชื่อยูไนเต็ดออกจากสารระบบรุ้นแชมป์ได้ ตราบใดที่ช่องว่างมันยังอยู่เพียงแค่นี้ และแมนยูเองเป็นทีมที่มีศักยภาพภาพรวมตัวนักเตะเนี่ยไม่ได้เป็น2รองใครในลีกนะฮะ ขุมกำลังก็ถือว่าค่อนข้างดี ก็ไม่แปลกนะครับ ถ้าหากว่าแฟนผีแอบ หวังเล็กๆสำหรับที่จะเห็นทีมรักเนี่ย มีลุ้นแชมป์กับชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง แต่สิ่งที่ต้องทำให้ได้ท่องให้ขึ้นใจเลยครับ คือความสม่ำเสมอ ถ้าคุณทำได้เมื่อไหร่ ยูไนเต็ดก็จะมีลุ้นแชมป์ โอเคครับ นั่นคือประเด็นแรกของเราประเด็นที่2ครับ อาร์เซนอล เกิดอะไรขึ้นฮะ อาร์เซนอลคาบ้านอีกแล้ว คาบ้านด้วยน้ำมือของ วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับ1-2 อาร์เซนอลไม่ชนะใครมาละ3เกมนะฮะ แล้วท่านนับ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง3เสมอแค่1ชนะครั้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเกมกับแมนยูนะฮะ หลังจากนั้นคือคาบ้านนอกบ้านก็โดนคาบ้านนอกบ้านก็โดนแบบนี้ตลอด มันเลยทำให้ตอนนี้กระแสพุ่งเป้าไปที่มิเคลอาร์เตต้าครับเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่ เคยเป็นแชมป์ฟุตบอลเอฟเอคัพ เกิดอะไรขึ้นกับทีมที่แรกๆของซีซั่นออกตัวสวยงาม หลังจากจบเกมครับมิเคลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบหล่อๆ เขาบอกว่า มันน่าเสียดายมากมันน่าผิดหวังสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นทีมของเขาเนี่ยควรจะได้อะไรมากกว่านั้น มากกว่าที่ต้องแพ้ เดินออกจากสนามไป เพราะว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในสนามเนี่ยคือการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูที่ค่อนข้างเยอะพาบอลไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้ากรอบเขตโทษของวูฟได้เยอะมาก แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องแพ้พ่ายให้กับทีมที่มีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงแค่2ครั้งและเป็น2ประตูเขาไม่เข้าใจเขาผิดหวัง มันเป็นการแข่งขันที่ไม่แฟร์เท่าไหร่แต่แล้วทำไมอะครับ ทำไมวูฟยิงตรงกรอบแค่2แต่ได้2ประตูก็เพราะว่า วูฟมีความคมมีความเฉียบคมมากกว่าไง อาร์เซนอล ปัญหาของเขาเหมือนเดิมฮะ จบสกอร์กันไม่เป็นจบสกอร์กันไม่ได้ ขาดลูกดุดันเกรี้ยวกราดไปอย่างหน้าตาเฉย แล้วไอ้ คำสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าที่บอกว่าเขายังมั่นใจในตัวเองเขายังมั่นใจในทีม การแสดงออกของทีมเนี่ยมันคือความสามัคคีความกลมเกลียวและการเล่นที่ เป็นทีมฟุตบอลที่ดี มันจริงเหรอฮะ มิเกลอาร์เตต้ากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ผมได้เห็นเนี่ยมันคืออาร์เซนอลที่เราไม่คุ้นเคย อาร์เซนอลของอาร์เตต้าเคยเล่นได้ดีกว่านี้ครับ แต่ทำไมครั้งนี้รอบนี้ถึงเล่นได้เหมือนกับทีมที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นน่ะ ทำไมคุณเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่อาร์เซนอลมีผู้เล่น ที่มีคุณภาพหลายคนนะฮะอันนี้ไม่ต้องนับรวมไปถึงเมซุตโอซิลอันนี้เราละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่คุณมีวิลเลียนส์แต่คุณมีปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองคุณมีดานี่เซบายอส คุณมีดาวิดลุยส์คุณมีนักเตะหลายคนที่จะเป็นผู้นำของทีมได้แต่ทำไมผมไม่เห็น ความเป็นผู้นำของทีม แม้แต่คนเดียว ไม่มีใครเป็นแบบนั้นครับ สิ่งที่ผมได้เห็นจากอาร์เซนอลชุดนี้นะฮะ ที่ผ่านมาหลังๆเนี่ยที่พวกเขาแพ้เนี่ยก็คือสภาพจิตใจค่อนข้างอ่อนปวกเปียกนะครับ character ความเป็นนักสู้หรือ DNA ในความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเนี่ย มันแทบไม่เห็น ซึ่ง ไม่ต้องเป็นแฟนปืนก็ได้ครับเป็นแฟนสเปอร์แมนซิตี้เชลซีเนี่ยเมื่อมองไปยังในทีมอาร์เซนอลเนี่ย เราได้เห็นชัดเจนเลยครับว่านักเตะอาร์เซนอลชุดนี้ ไม่มีความมุ่งมั่นที่มากพอกับการที่จะเป็นผู้ชนะในเกมเกมนั้นมันไม่ได้เหมือนกับอาร์เตต้าพูดเอาไว้เลยครับอาร์เตต้าพูดไว้แบบหล่อมาก แต่สิ่งที่นักเตะอาร์เซนอลทำมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโอเคแหละเข้าใจครับอาร์เตต้าไม่ได้ต้องการ ที่จะมาเปิดเผยปัญหาต่อหน้าสื่อ เขาไม่ได้ต้องการที่จะวิจารณ์ลูกทีมออกสื่อแบบนั้น มันคือเจ้านายปกป้องลูกน้องแต่ปัญหาคือปัญหาครับ มันเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยปัญหาของเขานี่เยอะมากโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณขาดความมุ่งมั่น ถ้าคุณขาดในเรื่องของเลือดนักสู้เนี่ย คุณก็จะเป็นผู้แพ้แบบนี้ อาร์เซนอลชุดนี้ เป็นทีมคุณภาพนะครับ แต่คุณต้องการนักเตะแบบ เอาง่ายๆเลยครับใกล้ๆเลยยกตัวอย่างในประเด็นแรกเนี่ยอาร์เซนอลต้องการนักเตะอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์ส ที่เป็นจุดศูนย์กลางตัวจริงเสียงจริง ที่เป็นผู้นำของทีมยิงประตูก็ทำได้จ่ายบอลก็ทำได้เล่นฟรีคิกก็ได้ผ่านบอลให้เพื่อนก็ได้อาร์เซนอลต้องการแบบนี้ รวมไปถึงอาร์เซนอลต้องการนักเตะวิ่งสู้ฟัดวิ่งพล่านทั่วสนามมุ่งมั่นเพื่อทีมเล่นเพื่อชัยชนะ ทั้งตอนมีบอลและตอนไม่มีบอลเหมือนเอสันคาวานี่ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเคยทำได้แบบนั้นทำไมตอนนี้ถึงทำไม่ได้ วิลเลียนส์ คุณก็ยังไม่แก่ขนาดนั้น แต่ทำไมคุณเล่นไม่ได้ดีเท่ากับช่วงก่อนๆมันเกิดอะไรขึ้น มันมีปัญหาภายในหรือเปล่าตรงนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเอง เป็นทีมที่ไม่ได้มีความชัดเจนในตัวเองเลย ดังนั้นต้องมาดูครับ การแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ของอาร์เตต้าไหวหรือเปล่า คุณมีบารมีมากพอในการที่จะเอาทีมชุดนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่บอกเลยนะครับว่า เก้าอี้คุณสั่นคลอนแน่แล้วเกมนัดต่อไป อาร์เซนอลต้องเจอกับสเปอร์ด้วยแล้วสเปอร์ของมูรินโญ่เขี้ยวนะฮะ แท็กติกเพียบพร้อมเล่นตุกติกแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะลองคิดดูนะครับ ถ้าอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลแพ้กับสเปอร์แล้วแบบแพ้เละไร้ทรง ผมว่าจบไม่สวยแน่ๆนะครับเอาละนั่นคือทั้งหมดครับเป็น2ประเด็นที่เราคุยกันยังไงก็ฝากด้วยนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วอย่าลืมช่วยกันกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ